สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ เก้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรามาอยู่กันที่สถานีชุมทางบางซื่อครับ ขับรถจอดอยู่ในชานชาลาที่สองขบวนรถธรรมดาที่ สองศูนย์หนึ่ง ไปทางพิษณุโลกครับ จี เอ สี่ห้า สามสาม ครับ เราออกจากชุมทางบางซื่อนะครับ สิบนาฬิกาสามนาทีครับ สิบนาฬิกาสามนาทีขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่ง ไปทางพิษณุโลก เจ สี่ห้าสามสาม ออกชุมทางบางซื่อครับ ไล่ๆกับขบวน สองศูนย์หนึ่ง นะครับ
ขบวนรถที่รับต่อไปเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามศูนย์สี่รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาทางที่สี่ค่ะ
ชานชาลา ที่สามนะครับ รถยาวมากเลยนะ ปิดท้ายด้วยบพหห้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ มาแล้วนะขบวน สามศูนย์สี่
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่สี่โปรดระมัดระวังตราจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามส่ง
จากลพบุรีครับ ในฝั่งชานชาลาที่สี่นะครับ มีขบวนรถวิ่งผ่านนะฮะ จี เค สี่ศูนย์สี่หนึ่ง วิ่งมาช้าๆนะฮะ บรรทุกแคร่รถจักรนะครับ ไม่รู้แคร่ของรถจักรอะไรนะฮะ บรรทุกบนบขนครับ ชานชาลาที่สี่นะครับ ขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์จากชุมทางแก่งคอย ออกจากชุมทางบางซื่อครับ สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาที ขบวนนี้สั้นๆนะฮะ สองคัน หนึ่งสองหกสองครับ ปิดท้ายด้วย หนึ่งสองห้าเก้า
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่สองโปรดระมัดระวังตราจากขบวนรถด้วยค่ะท่านที่เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่ สองโปรดระมัดระวังตราจากขบวนรถด้วยค่ะ
ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่ เก้าแปดห้า เก้าแปดห้า ปลายทางสุไหงโกลกนะครับ จากกรุงเทพหัวลำโพง เข้าชุมทางบางซื่อในทางที่สองครับ จี อี เอ สี่ห้า สองสี่ ครับ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่สองโปรดระมัดระวังจากขบวน
บชสห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ชานชาลาที่สามนะครับ มีหัวจักรวิ่งผ่านนะ จี เค สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ตอนนี้วิ่งกลับมาแล้ว รถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าไปทางบ้านตาคลี เข้าชุมทางบางซื่อครับ
ชานชาลาทางที่สี่จากหัวรถจักร จี เค วิ่งผ่านค่ะ
ชานชาลาที่สี่นะฮะ เจ สี่ห้าสองแปด
ขบวนรถที่ต่อไปเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสองผสมผสานจากสถานีรถไฟ
โอ้ย
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปสถานีสามเสนและปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงให้ท่านรอรับการโดยสารในชานชาลาทางที่สี่ค่ะ
ไปอย่างด่วนเลยฮะ เข้าต่อเลยนะฮะรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองจากตะพานหิน เข้า บางซื่อทางที่สี่ครับอัลสตอมสี่สาม ศูนย์สี่ ทำการปลดหัวรถจักรออกนะครับเปลี่ยนหัวรถจักรนะขบวนสองหนึ่งสอง อัลสตอมสี่สามศูนย์สี่
ขอท่านที่เดินข้ามไปมาในชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ อีกสักครู่ในชานชาลาทางที่หนึ่ง ขบวนรถสินค้าจะเคลื่อนออกจากชานชาลาค่ะผู้โดยสารโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองรังสิตเชียงรากน้อยบางปะอินอยุธยา
อัลสตอมสี่สาม
ชุมทางบ้านภาชีหนองกวยหนองแซงหนองสีดาบ้านป๊อกแป๊กสระบุรีหนองบัวชุมทางแก่งคอยลาดกระบังผาเสด็จหินลับ
ศูนย์สี่ครับเดินตัวเปล่า
มวกเหล็กกลางดงบางอาโศกบันไดม้าปากช่องซับม่วงจันทึกคลองขนานหนึ่งคลองไผ่ลาดบัวขาวบ้านใหม่สำโรง หนองน้ำขุ่นสีคิ้วโคกสะอาดสูงเนินกุดจิกโคกกรวดภูเขาลาดนครราชสีมา
จี เอ สี่ห้าสองแปด นะ มาทำขบวน สองหนึ่งสอง ต่อครับ
ขอเชิญรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามสามผู้โดยสารที่ลงมาทำภารกิจด้านล่าง กรุณานำขึ้นบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีชุมทาง Bang Sue นะคะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เอาไปต่อขบวน สองหนึ่งสอง นะครับ
ให้ผู้โดยสารนำสิ่งของและสัมภาระของท่านข้ามไปใช้การโดยสารที่สถานีกลาง Bang Sue ทางประตูที่ห้าค่ะ
ได้เวลาปล่อยรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสองสองหนึ่งสอง จากตะพานหิน
ขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทาง Bang Sue ค่ะ ขอท่านที่เดินทางขบวนที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาที่สองขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามกรุงเทพสุรินทร์ค่ะ ผู้โดยสารที่ กลางโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ ชานชาลาที่สองขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสามกรุงเทพสุรินทร์เที่ยวค่ะ
ดูฝั่งทางสองกันนะครับ ด้านซ้ายมือขบวน สองหนึ่งสอง นะครับ ขวามือขบวน สองสามสาม ปลายทางสุรินทร์
ผู้โดยสารชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังการออกจากรถด้วยค่ะ ส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อค่ะ
ขบวนรถสินค้าที่ เจ็ดเจ็ดแปด ต้นทางจากย่านรับส่งสินค้าพหลโยธิน ชุมทางบางซื่อปลายทางท่าเรือแหลมฉบัง ผ่านชุมทางบางซื่อครับ ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์สี่ โอ้โห สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง ต้นทางจากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางตะพานหิน เข้าชุมทางบางซื่อครับ จี อี เอ สี่ห้าสองแปด สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองศูนย์สอง สองศูนย์สอง จากพิษณุโลก เข้าชุมทางบางซื่อครับ วันนี้มาก่อนเวลาเล็กน้อยนะฮะ สี่สองหนึ่งสอง
ชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนที่จะลงจากขบวนรถ
สิบสามนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีได้เวลาขบวนสองศูนย์สอง ขบวนสองศูนย์สองปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงจากพิษณุโลกครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่ สองสามสี่จากสุรินทร์ ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงเข้าชุมทางบางซื่อในทางที่สี่นะ วันนี้ใช้เป็นฮิตาชิสี่ห้าศูนย์เก้า ฮิตาชิสีฟ้าทำขบวนนะครับ สี่ห้าศูนย์เก้านะครับ มาแรงนะฮะรอเวลาออก สีฟ้าคลาสสิกสุดๆนะฮะสี่ห้าศูนย์เก้า สิบสี่นาฬิกาสี่นาที ได้เวลาขบวนสองสามสี่จากสุรินทร์ ออกชุมทางบางซื่อครับ สวยงามมากครับฮิตาชิสี่ห้าศูนย์เก้า ออกจากชุมทางบางซื่อแล้วครับ ขบวน สอง สาม สี่ จากสุรินทร์ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เก้า แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ